สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มีรถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีที่ดูแลง่ายอีกสีหนึ่งเลยนะคะ ป้ายทะเบียนสวยมากเลยนะคะ เลขเรียงกันเลยนะ ทะเบียน ห้ากไก่รอริง หนึ่งสี่สองสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด เอ นำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องโครงสร้างนะเราการันตีให้เลยนะคะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงาม ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังให้สองจุดกันเลยนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังนะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ใครก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้านข้างด้วยนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้เนาะภายในนะคะเขาตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้ามีถัดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะบอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ตกเดือนละประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ ลูกค้า หกพัน หกพัน กลางๆถึง หกพัน ปลายๆเนาะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ โทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆเลยนะ ในส่วนของจุด mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ได้ไปคุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ